สวัสดีครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็น iPad Pro 11 นิ้วปี 2020 นะครับ เครื่องอาการเปิดไม่ติดนะครับ อันนี้ลูกค้านำมาให้ตรวจเช็คนะครับ เช็คเสร็จแล้วนะครับว่า มีอาการก็คือเปิดไม่ติดนะครับ ไม่สามารถชาร์จได้ ครับ เดี๋ยวเราจะมาตรวจเช็คภายในว่าอะไรเสียกันนะครับ เมื่อเราแจ้งราคาลูกค้าตกลงทำเรียบร้อยนะครับ เราจะทำการแกะตัวเมนบอร์ดออกมานะครับ เพื่อตรวจเช็คอีกรอบนะครับ พบว่า IC ที่มีปัญหาก็คือ ICU 3800 นะครับช็อตอยู่ในวงจรของ PPV Bus USB EMC ณตำแหน่ง C3808 นะครับ เราจึงทำการเปลี่ยน IC ตัวใหม่นะครับเข้าไปนะครับ เมื่อทำการเปลี่ยน IC ตัวใหม่เรียบร้อย เราก็จะทำการ recheck ณจุดเดิมอีกทีนะครับ ก็คือ C3808 วงจรของ PPV Bus USB EMI นะครับ พบว่าหายช็อตเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เมื่อทำการเช็คเรียบร้อยว่าหายช็อตแล้วนะครับ หลังจากการเปลี่ยน IC เราก็จะทำการประกอบตัวเมนบอร์ดเข้าไปใส่จอเข้าไปนะครับ ตรวจเช็คระบบอีกรอบหนึ่งไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้ากล้องหลังไมค์ลำโพงเสียงที่เข้าระบบทัชสกรีนระบบสแกนหน้า ระบบ USB ระบบชาร์จนะครับ หลังจากตรวจเช็คเรียบร้อยเราก็ทำการประกอบอัดกาว และทำความสะอาดส่งมอบงานได้เลยนะครับ